ท่านครับในช่วงน้ำท่วมเนี่ยสถานการณ์ของอำเภอเมืองปราจีนบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับขณะนี้ ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีนั้น โดยเฉพาะอำเภอเมืองปราจีนบุรีนั้นระดับน้ำก็ลดลงเรื่อยๆทุกวันนะครับเมื่อวานก็ลดลง1เซนวันนี้ลดลง2เซนนะครับระดับน้ำก็4เมตร33ก็ยัง ล้นตลิ่งอยู่ประมาณสัก18เซนก็ไม่มากครับเพราะว่าเคยล้นตลิ่งสูงสุดนะ ถึง48เซนติเมตรนะครับวันนี้ล้นแค่18เซนก็ไม่มากนะครับแล้วก็น้ำก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ตรวจสอบกับทางกบินบุรีทางเหนือแล้วเนี่ยก็น้ำก็ลดแล้วต่างๆของเมืองก็ลดไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็เลยทำพิธีมอบเงิน 5,000 บาทนะครับชดเชยพิเศษกรณีบ้านเรือนที่ ถูกน้ำท่วมนะครับแล้วบ้านเรือนหรือทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะครับซึ่งวันนี้มีทั้งหมด8ตำบลนะครับ 1,779 รายรายละ 5,000 บาทก็8ล้านกว่าบาทนะครับเราก็ทำพิธีซึ่งขณะนี้ก็นัดเป็นรายตำบลนะครับทยอยมารับเงิน 5,000 บาททั้งวันนะครับวันนี้ครับ
ท่านครับสถานการณ์น้ำตอนนี้หมายถึงว่าล้นตลิ่งมาอยู่ 10 กว่าเซนเนี่ย
ครับ18เซนครับ
สภาพ ประชาชนยังเป็นยังไงครับมันยังได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน
ก็มีบางส่วนที่น้ำยังท่วมบ้านเรือนอยู่นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราไปมอบถุงยางชีพเพราะว่าแต่ละสัปดาห์นั้นเราจะมอบถุงยางชีพทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์คือ7วันเราก็จะมอบให้เขาครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าพอสัปดาห์นี้เราตรวจสอบใหม่ทั้งหมด จากที่เคยมอบไว้ ทุกสัปดาห์นะ 8,000 กว่าชุดก็เลยลดเหลืออยู่ประมาณ 4,000 กว่าชุดซึ่งเราไปมอบเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็มามอบเงิน 5,000 นะครับ
ก็ยังให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ยังประสบ
ถ้าท่วมขังก็ยังให้ช่วยเหลือนะครับก็ให้ทางอบต.เขาทำหนังสือยืนยันมาทางอำเภอเราก็จะให้ความช่วยเหลือต่อไปจนกว่าน้ำจะลดลงสู่สภาวะปกติครับ
อุทกภัย